สังโยชน์ก็คือเครื่องผูก เครื่องมัด เครื่องร้อยรัด ผูกไว้ไหนผูกเราไว้ในสังสารวัฏนี่แหละ ผูกเราไม่ให้ไปไหนนี่แหละ ใครที่เคยจูงสัตว์หรือเลี้ยงสัตว์ที่ต้องอาศัยเชือกจูงก็จะเข้าใจเลยว่า มันผูกไว้จริงๆอาตมาเป็นเด็กเลี้ยงวัวมาก่อน พอมองเห็นภาพเลยว่ามันเป็นอย่างไร เวลาหน้าแล้งบางทีเราเอาวัวไปเลี้ยงนาคนอื่น ตอนเช้าเอาออกจากคอกไป ก็ต้องไปหาหลักนะหรือหาที่มัดมันเอาไว้นะก็ปล่อยเชือกเอาไว้ให้มัน ปลายข้างหนึ่งก็จะมัดไว้ที่วัว อีกปลายข้างหนึ่งก็จะมัดไว้ที่หลักนะวัวเองก็จะไปได้ไกลสุดก็แค่เชือกที่เรามัดมันไปนั่นแหละ บางคราวมันก็วนไปวนมานะเอาเชือกพันต่อพันต้นไม้สุดท้ายก็ไปไหนไม่ได้ ก็มี ก็เลยเห็นเลยว่าเออนี่ไง สังโยชน์เครื่องผูก ผูกเอาไว้จริงๆ ผูกสัตว์เอาไว้นะอย่างผูกวัววัวก็ไปได้แค่สุดเชือก เช่นเดียวกันพอผูกพวกเราเอาไว้เราก็วนอยู่ได้แค่ห้าคติ ไม่ลงนรก ก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่งั้นก็มาเป็นเปรต ไม่งั้นก็มาเป็นมนุษย์ หรือก็ไปเกิดเป็นเทวดา ก็วนกันอยู่ตรงนี้ สุดท้ายก็ยัง ออกไปจากคติทั้งห้าไม่ได้ ก็จึงมองว่ามันเป็นเครื่องฉุดเครื่องดึงเราเอาไว้เช่นเดียวกัน